เมื่อถึงเวลาเปิดและปิดการออกเสียงลงคะแนนเนี่ยประธานกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งจะต้องพูดว่าอย่างไร สำหรับในเรื่องนี้นะครับคุณผู้ชมเรามาเตรียมความพร้อมโดยเฉพาะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งนะครับในการจัดการเลือกตั้งเทศบาลที่จะมีขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับสำหรับเมื่อถึงเวลา แปดนาฬิกานะครับ แปดนาฬิกาเนี่ยเขาจะเริ่มเปิดให้มีการออกเสียงลงคะแนน ประธานกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งก็จะพูดว่าบัดนี้ถึงเวลาการออกเสียงลงคะแนนเลือกตั้งแล้วขอเปิดการออกเสียงลงคะแนนอ่าจะต้องใช้คำพูดในลักษณะแบบนี้นะครับก็คือบัดนี้ถึงเวลาการออกเสียงลงคะแนนเลือกตั้งแล้วขอเปิดการออกเสียงลงคะแนนนั่นเองนะครับทีนี้ถ้าถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาประธานก็จะต้องพูดว่าบัดนี้ถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาแล้วให้ปิดการออกเสียงลงคะแนนนะอีกครั้งหนึ่งนะครับบัดนี้ถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาแล้วให้ปิดการออกเสียงลงคะแนนนะครับ